Hear the voice crying, roll ahead to inside. Don't know how to reach you. I just want you to stay with me. There's nothing more to ask for now. I want the broken days.
สวัสดีทุกท่านครับผมกลับมาพบกับผม EarkEmo นะครับผมกับเกม Last Week เข้าสู่ part ที่ 5 แล้วนะครับ ยังคงความหลอนไว้ได้ อย่างดีนะฮะสำหรับเกมนี้ ก็ล่าสุดนี่คือเราเจอเคส เสร็จปุ๊บเคสเป็นเพื่อนร่วมทางเราได้ประมาณ 10 นาที แล้วก็โดนแยมเหลืองกรึบเข้าไปเรียบร้อย ส่วนเยมาริซอนก็ไม่ต้องพูดถึง กลายเป็นเรียนดีไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เอาละฮะ ถึงตรงนั้นเนี่ยผมบอกว่าผมจะเปลี่ยน save ไว้เพราะว่าผมมีความรู้สึกว่ามันเป็น save ที่มีผลต่อเนื้อเรื่องเอาละทีนี้ณจุดนี้เราจะเข้าสู่วันพุธครับวันพุธ เมื่อเข้ามาสิ่งแรกเราต้องทำแน่นอนครับอ่านจดหมายปั๊บสวัสดีวันพุธ วันนี้ผมต้องเจออะไรหลายอย่างที่ค่อนข้างจะเลวร้ายบ่อยครั้งที่ผมต้องล้มบ่อยครั้งที่ต้องเสียน้ำตาจนกระทั่งผมเริ่มท้อและอยากล้มเลิกเต็มทีโอ้โหนี่เล่ามาเป็นหนังชีวิตเลยเนี่ย ไม่ใช่เพราะผมกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวหรอกนะผมแค่ไม่อยากให้ใครต้องมาตายเพราะผมอีกแล้ว แต่อย่างไรก็ตามหากคุณได้อ่านจดหมายฉบับนี้ก็แสดงว่าคุณถอยกลับไม่ได้แล้วอยากจะถอยเหมือนกัน ผ่านมา2 วันแล้ว ดังนั้นเข้าเรื่องละ เอาละสำหรับการผ่านวันนี้ไปได้นั้นคุณจำเป็นต้องเข้าไปในพื้นที่อันตรายที่นั่นมีอาถรรพ์ค่อนข้างหนาแน่นและสิ่งที่คุณต้องมีคืออุปกรณ์บันทึกภาพเคลื่อนไหว กล้องใช่ไหมล่ะพูดซะแป๊บนะฮะ ปรับไมค์นิด ช่วยได้ไหมเนี่ยมันอาจจะดูพิลึกอยู่หน่อยแต่ใช้ได้ผลเลยละที่ห้องพักครูมีกุญแจสำหรับเปิดล็อกเกอร์อยู่ ห้องพักครูสินะ ถ้าคุณหาล็อกเกอร์ที่ว่านั้นเจอก็สามารถเอากล้องวิดีโอผมไปใช้ได้ ส่วนสำคัญก็มีแค่นั้นแหละที่เหลือผมเชื่อว่าคุณจัดการเองได้ลาก่อนล่วงหน้าเลยวันนี้สั้นดีสรุปก็คือสิ่งที่เราต้องทำคือไปที่ห้องพักครู เพื่อหากุญแจไปเอากล้องวิดีโอโอเควันนี้ save เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทำเฮ้ยทำไมเด็กๆก็ไม่ซุกซนไม่ซุกซนอะไรเล่าโอ้ยมันจะมีใครตายอีกเนี่ยนี่มันสคริปต์เดียวกับตอนที่เรามานั่นเลยนะใครมันจะตายกว่านี้มีใครตายไหมอะมีไหมโอ้โหโผล่มาไม่ให้นั่นเลยกูจะเรียกยีนี่ว่าเยเรียนดีเยมารีดีคดีปริศนาโอสารโรงเรียนอันดับหนึ่งคนร้ายบุกเดี่ยวใช้มีดไล่แทงครูนักเรียนก่อวางเพลิงเผาอาคารวอดทั้งหลังมีต่อหน้า13 เฮ้ เธอโอเคเนาะโอเค ห้องพักครูห้องพักครูอ๋อ ห้องที่เราเอา ปั๊บนี่ เพื่อความปลอดภัยแล้วทำไมกูไม่ได้ถือมัน หรือว่าเมื่อกี้กูถือไปอยู่แล้ววะหรือกูไม่เห็นอ้าวหรือกูเป็นไร ห้องพักครูก็ห้องที่เราเอาสิ่งของที่อยู่ในมือเรา ในตอนนี้เนี่ยไปเจือนหัวครูมา ห้องนั้นใช่ปะฮะไอเจ้าของจดหมาย โอ้ตี เลยอยากจะถามว่า what happened what happened กับดักอย่างนี้มันยังไม่เลิกเล่นอีกเหรอ โอ้โห ไอ้คันจะแบบว่าไปดุยๆเลยผมก็กลัวว่าผมจะพลาดอะไรไปเอาเป็นว่าผมจะไปล่อยายเรียนดีออกมาแล้วทำตามสคริปต์เมื่อกี้ก่อนแล้วกันนะ โอเค มาเลย คุณครูใจดีทุกคนเด็กๆแล้วก็ไม่ซุกซนเด็กๆแล้วก็ไม่ซุกซนพวกเราทุกคนชอบไปโรงเรียนชอบไปโรงเรียนเฮ้ มันไม่ได้ถึงแต่แรกจริงๆด้วยผมต้องกดถือมัน2ครั้ง หรือเขาจะหมายถึงตรงนี้กันวะ ห้องพักครูเหรอ เอาว่าเรากลับไปตามแผนเดิมของเราก่อน โอ้โหแต่ทำผมเงือบเลยนะ กับดักอย่างนี้ยังจะเล่นอยู่อีกอะแบบว่า โอ้ยพอสักทีเถอะไอ้กับดักอย่างเงี้ย เอาละ กูจะไม่เหยียบย่างไปนะจุดเลือดสีแดงนั่น ฟ้าบ โอ้ไม่ใช่ห้องนี้ ฟ้าบ ไม่ใช่เหรอ ห้องนี้ล่ะ นี่ไงห้องที่เราเจียนครู ได้รับ locker key เมื่อกี้ผมได้อะไรมานะ แบตเตอรี่ เดี๋ยวประเด็นเลย ล็อกเกอร์ไหนวะ <laughs> ครับประเด็นก่อนอื่นเลยครับล็อกเกอร์ไหน ล็อกเกอร์ไหนกัน ถ้าคุณหาล็อกเกอร์ที่ว่านั้นเจอ ผมว่ามันคงไม่มีล็อกเกอร์ไหน นอกจากล็อกเกอร์ในห้องชาร์จแบต ไปกัน ไปกัน เดี๋ยวก่อนอื่นขอไปซื้อแลคตาซอยก่อน เพื่อเกิดเหตุการณ์ไม่พิสมัยที่เราอาจจะเป็นที่ต้องเสียเลือด เสียเนื้อ เพื่อกู้ชาติ ทุยไม่ใช่ อุ้ย เรามีตังค์120แล้ว งั้นก็ซื้อแบบซุปเปอร์ไปเลย เอาละ เดี๋ยวเราลองย้อนกลับไปที่ ห้องที่เราชาร์จแบต ผมว่าน่าจะเป็นล็อกเกอร์ตรงนั้นแหละ จนตอนนี้ผมก็ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงมีแต่ห้องน้ำห้องเดียวที่ต้องเปิดประตูไว้ตลอด เป็น signature บอกว่าห้องนี้ชาร์จแบตได้งั้นเหรอ ไม่ใช่ฮะ ผมขอเวลาหาล็อกเกอร์นะ ผมจำเป็นต้องตัดจริงๆ ไม่งั้นไม่ได้นานครับ เอาละครับผม กลับมานะฮะ ผมเจอแล้ว มันคือตัวนี้แหละ เอาละ เราได้ video camera มาแล้ว รีบออกกัน ก็ถึงว่ามันเป็นล็อกเกอร์เดียวที่เราสำรวจได้ในช่วงแรกๆของเกมนะฮะ เอาละ เอามันออกไปก่อน เดี๋ยวนะฮะ ผมขอปรับหน้าจอนิดนึง cursor รำคาญตายนิดนึง โอเคครับผม โอเค ลุยกันต่อ ขอดูซิมันทำอะไรได้ ป๊อป มันทำอะไรได้อะ เฮ้ย เฮ้ย กินแบตก็ไม่บอก นี่แบตเองลิงก์กันเหรอ โอ้โห เอาละสิ คือแบบว่า ไหนๆผมได้ผมเซฟก่อน คือยังไงอ่ะ ไอ้นี่มันดีกว่าไฟฉายยังไงวะ โอเค มันดีกว่าอย่างนึงตรงที่ว่า มุมมองของมันอ่ะ มันกว้างกว่ามาก ถ้าไฟฉายมันก็เห็นเฉพาะแถวๆนั้นใช่ไหมฮะ แต่ถ้าคุณใช้กล้องวิดีโอคือ คุณเห็นทั่วทั้งอาณาเขตเลย น่าจะดีกว่านะอย่างนั้น แต่ผมว่าอัตราการกินแบตก็น่าจะแตกต่างกันอย่างแรงด้วย มันชักจะเหมือนเกม Outlast ไปทุกทีแล้ว ตอนแรกก็มิซาโอะอยู่หรอก เอาละ ต่อไป เราควรที่จะไปที่แห่งหนตำบลใด โทรศัพท์สีแดง ตู้เก็บของ จ้ะ ประตูล็อก เหลืออะไรให้เราทำได้บ้างอะ ถ้าเกิดว่ามันกินแบตแล้วก็ผมว่ามันน่าจะใช้ กับที่มืดได้ผมจะลองดู ไม่ได้ไม่ได้ เฮ้ย แล้วทำไมมืดเงี้ย เฮ้ยมืดนะเฮ้ยแต่ รู้สึกมืดแต่ผมก็เดินได้อย่างไม่มีปัญหานะ บั๊กเหรอหรืออะไร เอ้ย มันมืดจริงเลยนะ โหคุณจะมองเห็นกันไหมอะ คุณเห็นเหมือนที่ผมเห็นไหม ผมว่าไอเนี่ยมันดีไงผมว่าผมรู้แล้วล่ะ โอ้ รู้ข้อดีของมันแล้ว แต่ก่อนอื่นผมก็เซฟก่อน นี่ คุณจะเห็นดวงวิญญาณสองดวง เห็นไหมครับ <laughs> โอ้แต่ว่าแต่ภาพมันเลือนลางมากจริงๆนะคือถ้าไม่สังเกตดีๆมันจะไม่เห็นเลยอ่ะ โหคือ ค่อยสว่างขึ้นมาหน่อย คำว่าอาถรรพ์หนาแน่นของเองหมายถึงอย่างนี้เองเหรอ เอาละตรงนี้คงปลอดภัย โอเคผมว่าผมรู้แล้วแหละว่าไอ้นี่มันดียังไงนะเพียงแค่ว่ามันออกจะมืดไปหน่อย ดีนะที่กูไม่ต้องเริ่มไกลมาก และกูก็จำได้ว่า ไอ้เจ้าดวงวิญญาณพวกนั้นเนี่ยมันอยู่ตรงไหนกัน โอเคผมรู้แล้วว่าไอ้เจ้าเนี่ยมันมีดียังไง ต่อไปคือ แล้ว ผมจะ ทำไงต่อกับตรงจุดนี้คือมันมืดมาก มีแค่ตรงนี้ที่ยังสว่าง แต่ประเด็นแต่ว่าจุดที่น่าสงสัยมันน่าจะเป็นห้องมืดไม่ใช่หรือ เหมือนกับมันใช้วิดีโอค้นหาของแบบของที่ซ่อนอยู่ได้อะ โอเคห้องพักครู ก็ไม่มีอะไรแฮะ ทางนี้ก็ยังถูกบล็อกอยู่แล้วจะลงไปหาไอ้หุ่นนั่นก็ไม่ได้ด้วยนะ ผมว่าหนึ่งในห้องพวกนั้นต้องมีอะไรอยู่อย่างแน่นอน เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยมันกลับมาสว่างแล้วอะ เฮ้ย ได้ไง มีอะไรผิดเพี้ยนไป ขอตัดคลิปแล้วกันโอ้โห คือแบบว่า ไอเกมนี้นี่ต้องอาศัยเวลาค่อนข้างสูงโอเคผมตัดแป๊บ ไร้ซึ่งทางไปของจริงเลยฮะ คือแบบว่า <laughs> ผมหาทางนานมากนะ จนสุดท้าย คือแบบไม่มีอะไรจะทำแล้วอะ ก็เลยลองทำอะไรกินเกียนเล่นๆฆ่าคนไง ความจริงในนี้มันก็ไม่ค่อยจะเป็นคนอยู่แล้วปะ คือผมก็คิดคือแบบเราเจอตัวดำๆใช่ปะมันมีสิ่งที่เราไม่ได้ลองกันนานก็คือ เนี่ยเอาพลั่วมาฟันอะไรกันเล่น เพราะงั้นผมเลยคิดว่าเอ๊ะงั้นลองฟันไปหมดเลยก่อนแล้วผมก็มา ฟันเย็นหนูเนี่ย ฉับเดียวตายเลย และสิ่งที่ผมเจอ นะ มันขึ้นชั้น3ได้เลย อีหนูนี่คือแบบว่าตัวขวางอนาคตของเราจริงๆเลยนะเนี่ย เอาละไป เดี๋ยวเมื่อกี้กูไม่ได้ save ไปด้วยนะ ผมไม่ได้ save ไปด้วยนะกูต้องโอ้โหเริ่มตั้งแต่จุดมืดสุดของห้องกันเลยทีเดียว สุดท้ายผมก็ได้ทราบว่ามันไม่ใช่ อะไรอะ มันไม่ใช่อะไรของเกมครับมันคือบั๊ก มันคือบั๊ก แล้วผมเข้าใจถึงความสำคัญของไอ้กล้องนี่แหละ คือแบบว่าไอ้พวกนี้มันจะเดินอยู่แบบเนียนๆนิ่งๆไงแล้วไม่ปรากฏตัวให้เราเห็นเพราะงั้นเราจึงต้องใช้กล้องวิดีโอถ่าย มันดูเป็นอะไรที่นะ ขนาดปรับขนาดนิดหนึ่งโอเคครับผม ทักเฟซกันมานะเอาละ เราใช้กล้องวิดีโอฟ้าบโอ้โห ขวางกูเป็นเกิร์ลกรุ๊ปเลย แหม เห็นแล้วอยากจะฟันทิ้งจริงๆ อาถรรพ์หนาแน่นของเองคืออย่างนี้นี่เองสินะ nothing nothing ละ ปลดได้อย่างปลอดภัยแต่ชดิ้งเอาไม่ได้ อะไรคือ321อะไรคือ321โก บรรยากาศอันมุ้งมิ้งนี่คืออะไร แล้วทำแล้ว ชนก็ไม่เป็นไรด้วยอะไรวะ ซุปเปอร์ซอยมิลเอ้า ฮะ อย่าบอกนะ โอ้อย่าเอี้ยงนี้นี่เองมีหน้าล่ะทำไมถึงมีกล่องซอยมิ้ว5 บาทมาให้ มึงให้กูมาฆ่าคนนี่วะ เดี๋ยว ไม่เป็นไรพลังยังมีหรือเปล่าโอ้โหเลือดละ38ไม่พอ มีอีกไหม ฮ่า part นี้กุลมัน นักเรียนบุกเดียวเอาพลั่วไล่เสียบชาวบ้านแม่สนุกจริงๆหรือว่า ยังได้ trophy กูได้แล้วมันจะเป็นเกียรติยศอะไรกับครอบครัวกูหรือเปล่า อันนี้ฆ่าได้เหมือนกันเหรอ แน่อึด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  เด super soy milk โอ้โหเลือดเหลือ70สบาย อีตัวดำผมว่าเราเชือดไม่ได้ ลองไหมล่ะ ผมกล้าท้าเลย ตายเชื่อผมไหม ไปเชือดตัวดำกัน แล้วทำไมมันดำไปดื้อๆเลยอ่ะ อ้าวไม่มีแห่เหรอ เพราะผิดหวังอันเนี้ย อะไรวะ ต่อ พวกตัวสีรุ้งเนี่ย มีความสุขเหลือเกินแล้วตัวดำนี่จะมีมาทำไมให้เป็นราคีวะเนี่ย อ้าวยังไม่หมดเหรอ เดี๋ยวโอ้โหแล้วกูเหลือ37เฮ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวไปไว้เลือดกู เอ๊ะอันแน่อันแน่ซ่อนอยู่สุดขอบแมปนะฮ่าฮ่า ไม่มีทาง ไปมากูนำมาฆ่าคนในนี้เองซะงั้นได้ trophy ได้แล้วกูจะเอาไปทำอะไรดีวะ แน่ นี่มันเทศกาลนองเลือดอย่างแท้จริง อุ้ยผิดอันโอเคคือจะเลือดจะดีเลือดจะแบบ ไม่ลดก็ไม่ลดเลยนะใจคอจะลดก็ลดชิบไปเลยอะ ตีแล้วสีเปลี่ยนเหรอ เออตีแล้วสีเปลี่ยน เมื่อกี้นะโอ้โหเลือดกูเหลือ48โอเค สับอีกตัวหนึ่ง แล้ว เติมเลือด โอ้ดีนะกูซื้อ5 บาทของกูมากล่องหนึ่งเสริมส่วนตัวด้วยอ่ะ เย่ ไหนต่อครับ อ้าวกูขึ้นบันไดไม่ได้เหรอ เอ้า นึกว่ามีชั้น2ให้ขึ้นไปเสียบเล่น save ก่อนแม่ part นี้นี่มันมาถึงมาบันเทิงจริงๆสิพับแอร์ ฟ้าเด super soy milk นมถั่วเหลืองนี่มันมีประโยชน์ต่อร่างกายจริงๆสิพับแผ่ เนี่ยยังไม่หมดละสิยังไม่หมดละสิ มีตรงไหนอีกตรงไหนอีก มาให้กูเฉือดซะดีๆ แฮ่แฮ่ซ่อนเหรอ คิดเหรอว่าพ้นโอ้โหเลือดเหลือ44สบาย ฮะ แลคตาซอย5 บาทโอ้โห part นี้มันสุดแล้ว โอ้โหเอาแล้ว trophy เองอ๋ออยู่นี่ ฟ้าบแม่เป็นเกียรติแต่วงตระกูลฟ้าบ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 ไม่ยอมตาย ในซุปเปอร์ซอนนี้มาหนึ่งอันเยี่ยมกันตายได้เป็นอย่างดี สงสัยด่านนี้จะมีให้เฉือดเยอะ โอ้โหนั่นไง โอเค ตัวละ3 ที โอ้โหกรึบก่อน ต้องสักกรึบก่อน โอ้ยมาคือมาบันเทิง เย่ เย่ ไปต่อกันเบยอู้หู โอเค ถ้าเป็นอย่างนี้ก็ตัวละที โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวดิผมมาไกลขนาดไหนเนี่ย โห โอ้โหเฮ้ยเดี๋ยวผมตั้งแต่ตรงไหนเนี่ย โหแต่ตรงนี้เลยเหรอตัดก่อนนะเดี๋ยวผมนั่น เอาละมาต่อกับ Bloody Party ของเรากันต่อ แม่ เดินมาไม่ดูเลยคนกำลัง สนุก นี่ปลอดภัยแน่อย่าเดินขึ้นดีมาก <laughs> ไม่รอด แล้วผมก็สังเกตนะเรากด S เฉยๆเพื่อตีไม่ได้นะคือเราต้องกดปุ่มทิศทางกำกับด้วยว่า เราจะให้ฟันไปทางไหน เอาละ ตัวละ3 ทีเล็งดีๆอย่าโดนตัวดำ ได้โทรฟี่มาแล้ว โอ้โหยืน เอ็งขวางประตูกู กูเซฟก่อนเผื่อมีเหตุฉุกเฉินกว่าจะเฉือดได้หมดนี่ไม่ใช่ง่ายๆนั่นไง นั่นไงได้ผลทันที อีแม่ แฮจะเดินขวางกูละสิแฮ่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  อ้าวหมดแล้วเหรออะไรวะเซ็งเบย แล้วกูอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะ คุ้นคุ้น คุ้นคุ้น คุ้นคุ้นนั่นนี่นะ อ้าว <laughs> มาไม่ได้แล้วอะ แล้วผมได้อะไรต่อ ทำอะไรต่อได้อะ ประตูล็อก ว้าว ลืมไปเลยแถวนี้อาท่านมันแรง ว้าว เอาละเดี๋ยวดูก่อนว่ามีอะไรอย่า รีบร้อน โอเคตรงนี้มันไปไม่ได้แล้ว ว่าแต่ผมทำเป็น อ๋อ แม่งงตั้งนาน เดี๋ยวทำไมถึงมีเสียงแฉะแฉะ ทำไมประตูไม่เปิดอ่ะ อู้ไฟดับอีกแล้วบ้าจริง มีความสุขมากไหมใครน่ะ ฉันว่าเธอจำฉันได้แน่อีหน้าโง่ที่ปล่อยทิ้งให้ตายทรมานไง ฮะ ฮะฮะฮะเคสเหรอเคสอะไรเคสทำไม กำลังจะถามว่าทำไมฉันถึงยังไม่ตายละสิ นี่มันเรื่องอะไรกัน สำหรับเธอมันอาจจะแค่ไม่กี่ชั่วโมงใช่จริงๆก็ควรจะมีแค่นั้น แต่นกฮูกไลถูกแช่แข็งในโรงเรียนวิถีศาสตร์มันยาวนานหลายปี คุณกำลังจะบอกว่าคุณเองก็ถูกหยุดเวลาไว้ตั้งแต่ตอนนั้น ฉลาดดีนี่ ถึงแม้ปฏิทินจะถูกเปลี่ยนไปเรื่อยๆแต่หากยังวนเวียนอยู่ในช่วงสัปดาห์สุดท้าย คนที่เข้ามาในโรงเรียนจะติดอยู่ที่วันใดวันหนึ่งจะไม่มีทางออกจากวันนั้นได้ เพียงคนเดียวที่จะข้ามไปวันพรุ่งนี้ได้ก็คือคนที่ลงมือเปลี่ยนปฏิทินเองเท่านั้น และคนที่เปลี่ยนก็คือเธอนะพา เดี๋ยวสิถ้าคุณบอกว่ามีแต่ฉันที่ข้ามมาได้แล้วทำไมตอนนี้คุณถึงมาอยู่ที่วันพุธล่ะ <laughs> เธอคงไม่รู้หรอก ตอนที่ถูกสตาฟไว้ในโรงกักกันฉันคิดว่าจะต้องตายซะแล้ว ทำให้ฟื้นขึ้นมาบนสะพานโซมๆมองไปรอบๆไม่มีใครเลยแม้แต่คนเดียว ฉันเริ่มใช้เวลาไปกับการหาทางออกจนกระทั่งไปพบกับห้องห้องหนึ่งที่ทำให้รู้คำตอบทุกอย่าง ฉันเก็บอุปกรณ์แปลกๆจากศพผู้เคราะห์ร้ายพยายามเชื่อมต่อมันกับระบบควบคุมความปลอดภัยของโรงเรียนจนออกจากโรงกักกันได้ แล้วทำไมถึงไม่หนีออกจากโรงเรียนไปเลยล่ะ แต่มันยังไม่จบเป้าหมายจริงๆของฉันคือการจบการศึกษา ด้วยระยะเวลาทุ่มเทเป็น2 เท่าในที่สุดฉันก็แทรกแซงระบบปฏิทินได้แต่ดูเหมือนจะเกิดเหตุขัดข้องนิดหน่อย แต่ช่างเถอะยังไงฉันก็ข้ามวันนี้ได้แล้วจะขอเอาคืนสะสมหน่อยล่ะ คุณต้องการอะไร ดูท่าเธอจะอยากเอาตัวรอดจนตัวสั่นเลยนะ ถึงกับทิ้งเพื่อนร่วมทางและวิ่งหนีโดยไม่ใยดี แต่เอาเถอะตอนนี้เธอเป็นตัวหลักในการดำเนินเรื่องแล้ว กรุณาตอบอย่างตรงไปตรงมาด้วยค่ะ โอเคง่ายๆเลยฉันจะเป็นคนเปลี่ยนปฏิทินเองเพื่อชดใช้ที่เธอทำกับฉัน ดังนั้นเธอก็หมดประโยชน์แล้วไปตาสตอนได้เลย อ้าวมีเคส เดี๋ยว คืออันนี้ให้ผมทำอะไร ขอเปิดกล้องวิดีโอก่อนผมว่ามันต้องได้ใช้ ไม่เกี่ยว เฮ้ย ไม่เกี่ยวอ่ะ เลือดเหลือหนึ่งเท่ากันละ ฮู้ โอเค ปิดก่อน ไงยายเคส คุณแพ้แล้ว ทำไมถึงเป็นแบบนี้ล่ะ ทั้งที่ฉันพยายามจนมาถึงจุดนี้ได้แล้วแท้ๆคุณทำแบบนี้ไม่ถูกหรอกนะ ฉันเข้าใจว่าคุณต้องเจ็บปวดแค่ไหน แต่ ถ้าคุณกีดกันฉันแบบนี้ คุณก็ไม่ต่างจากสิ่งที่คุณเกลียดสักเท่าไหร่หรอก เธอพูดได้ ก็เธอเป็นฝ่ายได้เปรียบแล้วนี่ ไม่ ฉันคิดอย่างนั้นมาตลอด ในสถานที่แห่งนี้น่ะ ว่ากันว่ามีอาถรรพ์บางอย่างที่ครอบงำจิตใจเหล่าศิษย์เก่าให้ลุกขึ้นมาเข่นฆ่าและแก่งแย่ง แต่ฉันคิดว่าสิ่งลี้ลับพวกนั้นน่ะ มันไม่ได้มีอำนาจขนาดนั้นหรอก ตัวบงการที่แท้จริงก็คือ ความเห็นแก่ตัวพวกเราทุกคนต่างหาก ที่เธอพูดก็ถูก เธอรู้ไหม ที่ฉันทำให้เก่งกล้าสามารถบอกว่าจะเอาชนะเธอให้ได้ ฉันทำไปเพื่อปกปิดความสิ้นหวังเท่านั้นแหละ ตอนที่ฉันเปิดประตูบานนั้นแล้วหนีออกไปจากโรงเรียน ฉันก็ต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวในโลกอนาคตที่ฉันไม่รู้จัก มันฟังดูงี่เง่าที่จะมีความหวังใช่ไหมล่ะ โอเค แต่เธอยังมีโอกาสนะ หากฉันหรือคนอื่นต้องตายไป ก็ยังหวังว่าเธอจะช่วยเปลี่ยนแปลงอะไรให้ดีขึ้นได้ ดังนั้น นี่ความรับผิดชอบที่ยิ่งใหญ่มากนะ ถ้าเธอทำไม่สำเร็จ เธอจะต้องแบกรับความโศกเศร้าไปตลอดกาล ฉัน จะพยายามผ่านไปให้ได้ เธอจะช่วยโรงเรียนวิถีศาสตร์ สัญญานะ ฉันจับมือเคสเอาไว้โดยที่มืออีกมือยกขึ้นเช็ดน้ำตา ความรู้สึกหลากหลายเข้าผสมปนเปกันอยู่ในส่วนลึกของหัวใจที่ดูคล้ายจะมีที่ว่างน้อยลง ในที่สุดก็เอ่ยประโยคอันแสนเด็ดเดี่ยวออกไป ฉันสัญญา เคสโอบกอดฉันไว้ ฉันกอดกลับทันที และเราทั้งสองก็ร่ำลากันพร้อมฝากความหวังอันยิ่งใหญ่ไว้กับสายลมแห่งโชคชะตา โอ้ยทำไมมันดูออกกึ่งดราม่าได้อย่างนี้ อ่ะกู save ก่อนละ แป๊บ เอ๊ะ ทำไมกูต้องกลับมาที่ที่เดิมตลอดเลยเว้ย เย้ปฏิทิน เตรียมตัวไปเปลี่ยนได้ อ้าว เมื่อวานผมทิ้งผู้หญิงคนนึงไว้ในโรงกักกัน ผมคิดว่าเธอจะตายไปแล้วซะอีก ถ้อยคำที่เธอคนนั้นพูดดูเหมือนกำลังบอกใบ้บางอย่าง ผมรู้ว่าถ้าเธอทำแบบนั้นได้แสดงว่าต้องมีคนที่อยู่มาก่อนแน่นอน และคนเก่าที่ว่าอาจช่วยเราได้ หมายถึงเคสงั้นเหรอ อะไรไม่รู้ ชาร์จแบตก่อน เอาละ วิ่ง เอาละฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตตัดคลิปเลยนะ เพราะรู้สึกมันจะระยะทางเดินได้พอสมควรแล้ว โอเค เกมนี้เราก็ยังจะผ่านกับมันไปเรื่อยๆนะฮะ มีปมเรื่อยๆที่เราเริ่มจะนั่นแล้ว โอเคนะฮะ ก็สวัสดีครับ บ๊ายบาย แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
You're fading away, no way for you to see the tears in my eyes. In this sentimental glowing twilight, nobody is there.